จอดรถไว้ไหนวะลืมว่ะ
มีไง
เฮ้ย airdrop
ไปไปนักล่า airdrop โอ้โหเราอุปกรณ์เพียบพร้อม
กัดพิกัดพิกัด
เอกโอ้
ไป
เอาไปคันเดียวกันเลยเหรอพวกนั้น
พี่เอกมาแย่งรถผมเฉยเลยครับ ผมว่าผมงงว่า
ขับให้ไง
อ๋อ
service service กลับมา drop ยัง
ยังพี่ยังยังยังไปเรื่อยๆเอ้ย drop แล้ว drop แล้วร้อยสิบร้อยสิบร้อยสิบตรงทะเล
นำทางไปนำทาง
ร้อย
ตรงทะเลร้อยสิบพี่ร้อยสิบพี่เอกร้อยสิบร้อยสิบพี่เอกร้อยสิบอือ
ไป
ร้อย
ทะเลทะเลทะเลมัน drop กลางทะเล
ทะเลเลยบัว
แมน
เลยเดบัว โอ้โห
เสียงปืนเสียงปืน
พี่พี่เสียงป่าผมเนี่ยแหละ
เสียงเฮ้ย
ว้า โอ๊ย
ใครตายวะ
เล็กๆอย่างงี้กูก็ชนเลือดออกขนาดนี้เลยเลยเนี่ย
มัน drop นั่นนั่นนะพี่เห็นร่มปะเห็นร่มปะเห็นร่มเล็กๆปะไปมันเลี้ยวซ้ายพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตกพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว ได้
พี่เอกเอาอีกแล้วเหรอโอ้โหนำทางมาอย่างนี้ ดิฟไม่ทัน
เลยต้องซดน้ำแห้วไง กล้าตรงนี้ลงได้ปะเนี่ย
โอ้โหมัน drop อีกฝั่งว่ะพี่พี่
ข้ามมา
ยังยัง
ข้ามมาละข้ามมา
พี่มัน drop อีกฝั่งว่ะ
ข้ามหนุนข้ามหนุนได้วะ
ข้ามหนนละ
เดี๋ยวพี่เอกเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวตรงนี้ไม่ได้นะ
กูเบรกทัน
โอ้ my god
ดีนะกูเบรกทัน
แม่งเอ้ย